สวัสดีค่ะทุกคน ตาดอนทำอะไร
ต้มกระเจี๊ยบจ้ะ
จะต้มกระเจี๊ยบกิน ทำไมไม่ตากแห้ง
<chuckles> บ่
มันยังสดเตะ
มันยังสด
เอา
มันฟ้าวเนาะ
พอแล้วเนาะ
มีสดก็กินสดนี่แหละครับแซ่บคือเก่า
นี่เราเฮ็ดตะเกียบต้มตากแห้ง
นี่ครับ
กินแก้อิหยังตาดอน
จั่งใดล่ะเบาหวานความดันก็ได้ครับ
แก้อะไรนะ
เบาหวานความดัน กินเล่นๆใส่น้ำเย็นๆใส่น้ำตาลนิดนึงก็อร่อยแต่ว่าถ้าเป็นยา มันเป็นยาครับบ่ต้องใส่น้ำตาลเด้อมันสิส้มจักหน่อยแต่ว่ามันเป็นยา
อ๋อ
นี่ครับเอาลงจั่งซี้เลยเฮ็ดง่ายๆ
บ่แกะออกบ่
บ่ครับแก่ดอกต้มสดๆเลย เพิ่นผู้อื่นเพิ่นก็อาจสิแกะก็ได้แต่ผมเฮ็ดง่ายๆนี่แหละครับ
เพราะว่าผมขี้คร้านแกะครับ
ผมว่าผมเอาทั้งกากมันยังมีโปรตีน
ใส่เบิ่งกันน่ะ เบิ่งหน่วยมันกัน
นี่เด้หน่วยกระเจี๊ยบ4-5หน่วยครับพอได้ต้ม
นี่คือลูกกระเจี๊ยบ ออกรสเปรี้ยวได้จะเป็นยา
เจี๊ยบ เป็นยา
ลดความดันอะไรต่างๆนานา
เบาหวานความดันนี่ก็
หมอนก็อยู่เตาแก๊สตัวละสิบ่เบิ่งเนาะ
ก็นั่นล่ะก็มีหม้อเดียวแต่ว่ามีสองหม้อบ่แม่นติ
ก็สองหมอกับหน่วยนี่แหม
เออว่าซั้น
เอาพูดละหมอ
<laughs> บ่ลองหมอ
เออ เจ้าว่าเอามาสองหม้อข้อยก็เอาเนาะ
สองหมอก็สิว่าอยู่นี่ตัว
อ๋อ
นี่ผู้สาว
เออก็ว่าซั้นแหน่ <chuckles> ข้อยก็เอาหน่วยนี้ตั่วเนาะ
เออ
แต่ว่าเอามาสองหม้ออยู่หั้นล่ะข้างข้อยนี่นะครับเอา
ใส่ไฟใส่ไฟ
อ้ายสอนมันหนาวบ่โอ้ย จักหน่อยจั่งไปก็ได้เพิ่นว่าหนาวจะฟ้าวไปงัวว่าแต่มันเว้าได้เออเอาไปแต่เช้าแท้เพิ่นว่าหนาว
เนี่ยทุกคน เราต้มแบบนี้กันเลย ความว่าล่ะ
บ่
ตรงสิล่ะ จิบกาแฟเบาๆกับตาดอน ต้มกระเจี๊ยบกิน ทุกคน หนาวคักหนาวแน่มื้อนี้ลมลมยามใดสิได้กินพะยาดอนบัดนี้
มันฟดก็สิได้กินเลยว่าซั่นเถอะมันมีหยังชอบจริงๆต้องจัดการพี่น้องเอ้ย
ฮะ พูดบุกบักบุกบักบุกบักเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งสวนยายๆนะคะ
ไปเบิ่งต้นกระเจี๊ยบพู้นไป
ไปเบิ่งต้นตะเกียบ
ต้นกระเจี๊ยบที่เราปลูกเอามากินบ่ได้ปลูกดอกมันเกิดเอง
มันเกิดขึ้นเอง เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะทุกคน ไปกันเลย
เอาดินมาแต่ไสมันมาเองเดะธรรมชาติ
พ่อใหญ่เอามาเหน็บ มันสิธรรมชาติมาได้ใส่จ้า
เสกขึ้นมาแล้ว
ไปค่ะ เราพาไปดูผักยายๆกัน ตื่นแต่เช้าได้หมดนี่เฮาเห็นไหม ตื่นแต่เช้าเราก็ได้งานหลายอย่างนะคะทุกคน ตื่นเช้าได้งานหลายอย่าง ไปจ้ะ โอ้โอ้ทำไมเวียนหัว พุ่น รถไถเพิ่นออกทำมาหากินแล้ว โอ้ ขาเป็นอะไร เบิ่ง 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 ขามาดูนะ อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง หวงเฮาดิ อ๋อ ผักยาย นี่ นี่ทุกคน ผักงามอยู่นะคะ ผักกาดจ้า กินกับป่นกับแจ่ว ปื๊ด งามคักงามแน่ ทางนั้นกำลังขึ้น อันนี้อีหยังบุคือได้เคิ่งหนาน ผักอะไรเนี่ย ทำไมขึ้นแค่นี้เอง ตาตาทำแค่นี้เองตัวนี้ นี่จ้ะทุกคน กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบที่มาเก็บเอาเมื่อกี้ ไปใส่หมดบุงงากองลงหมดหรอ พ่อใหญ่เราเก็บไว้ นี่ลูกกระเจี๊ยบ ลมมากเลยค่ะทุกคน ลม ลม หนาวคัก ในสวนผักยาย สวนผักคุณยาย แล้วเราพาไปดูรอบบ้านกัน บรรยากาศดีมากจ้ะ คุณ เฮียนเฮาบ่ได้หดน้ำ ต้นไม้บักม่วงก็กำลังออกดอกออกหน่วย จับลูกอยู่ อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้น ดอกหลายหลาย แต่ว่าติดหน่วยเท่านี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเราเปิดประตูออกก่อน เปิดประตูก่อนค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน พุ่นพี่ตูบอะ เปิดก่อนจ้า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะไปทำกับข้าวแล้วเด้อทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยจ้ะ บ้านเราทำอะไรอีก ป๊าด ทรายคือเหลือเยอะแท้ ทรายปูน ดอกไม้กำลังออกดอก นี่แรงสนับสนุนจากทุกคนนะคะ ส่วนหนึ่งเฮาก็ได้มาเฮ็ดที่เก็บข้าวตรงนี้นะคะทุกคน รายได้จากช่อง ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งของเราก็จะแบ่งไปทำบุญทุกเดือน นี่เห็นปะ อันนี้สิเก็บข้าวเด้อค่ะ เอาข้าวที่กองๆ อยู่นั่นมาวางไว้ตรงนี้ เป็นที่เก็บข้าว หรืออาจจะเป็นห้องไลฟ์สดในอนาคตก็ได้ค่ะทุกคน ห้องไลฟ์สด ห้องเก็บของ เห็นปะ นี่ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยดูไม่ข้ามโฆษณา Thank you for watching channel ค่ะ ขอบคุณชาวต่างชาติ FC ทุกๆ คนนะคะ นี่เฮาก็จะได้มีเงินต่อเติมออกมาแหน่จักหน่อย ทำไปทีละอย่างค่ะทุกคน ส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไปทำบุญ ใส่ซื้ออยู่ซื้อกินเก็บไปจั่งซั้นแหละจ้ะ ทันได้แล้ว พ่อใหญ่ดอนลาวนั่งต้มกาน้ำลาวอยู่นี่ สุกไปบุ น้ำลาวออกดอกสีแดงไป พ่อใหญ่ดอนเปิดเบิ่งได้บ่
อ๋อ มันได้ออก
เหรอ มันจะคว่ำเหรอ
เปิดได้ แต่ว่าฮ้อนเลย
นี่เลย เราก็ต้มกระเจี๊ยบเมื่อกี้ค่ะทุกคน นั่น ต่อเติมไปอีกห้องหนึ่ง ห้องส่ำนี้ก็หลายบาทอยู่เด้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความร่วมมือกดติดตามคลิปด้วยนะคะ โดยที่ไม่ข้ามโฆษณา ปีนี้ล่ะเฮาสิทะลุเป้า เราจะตั้งใจทำคลิป โอเคค่ะทุกคน เช้านี้ก็มาทักทาย Happy New Year ทุกคนนะคะ ยังไม่ได้ให้ยายอวยพรเลย นี่ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ Thank you for watching channel ยายอำคาพาเพลิน Thank you ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ